สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่แล้วรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย
สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยผ่านไม่ผ่านถ้าผ่านลุ้นขึ้นต่อไม่ผ่านกลับลงล่างมาเอานี่ นะครับตอนนี้ภาพ day โครงสร้างคือ นี่นะ นี่นะแต่ถามว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมเสียวๆตรงนี้มันยังมี gap อีกหน่อยนึงที่ประมาณสัก สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันยังเหลือ gap อีกหน่อยนึงสักประมาณห้าสิบเหรียญ นะครับมันยังเหลือ gap มันอาจจะขึ้นมา test จนจบกรอบเลยไหมก็ก็ยังตอบไม่ได้แต่ผมคิดว่า ไอ้สองเจ็ดมันเป็นตัวเลขกลมๆทางจิตวิทยา บวกลบเศษนิดหน่อยนะครับบวกลบเศษนิดหน่อยแต่เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่กลับนะ สี่ชั่วโมงยังไม่กลับลงนะครับหนึ่งชั่วโมงยังไม่กลับลงนะตอนนี้ทั้งคู่ยังคงเป็นขาขึ้นเพราะนั้นใครเล่นภาพเล็กๆย่อซื้อไปก่อน ใครเล่นภาพ day รอสัญญาณกลับตัวรอสี่ชั่วโมงรอหนึ่งชั่วโมงกลับตัวแล้วค่อยเล่น โอเคไหมแยกสองสองสองส่วนนะครับไม่ใช่ฟังว่าเอ้ยผมจะมองลงผมจะมองลงอย่างเดียวแล้วไม่มีโอกาสขึ้นเลยไม่ใช่นะ มีโอกาสขึ้นได้เหมือนกัน โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าไอ้สองตัวนี้มันกลับตัวลงได้ ไปเจอกันข้างล่าง นะครับนะเพราะนั้นตอนนี้ day ผมมองเข้าสู่โหมดของการ sideway down หรืออาจจะไปจนกระทั่งจบรอบเลยก็ได้นะครับนะเอาฐานล่างไว้ก่อนสักประมาณ สองพันห้าร้อย กลมๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปเคาะกันต่อ นะครับอ่ะไปดูภาพสี่ชั่วโมงกันบ้าง ตอนเนี้ย ไอ้นี่แหละคือตัวที่รออยู่ไอ้ตัวที่ผมบอกว่าเอ้ยมันมาเนี่ยมันทดสอบเนี่ยมันจะผ่านไม่ผ่านเนี่ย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  สองพันเจ็ดมันคือไอ้นี่แหละ นะครับสองพันเจ็ดมันคือไอ้นี่แหละมันคือตรงนี้ ตอนนั้นผมมองว่าผมมองอะไรผมมองเทรนด์มันพังไปแล้วเนี่ยเนี่ยเทรนด์เดิมที่มันทำเนี่ยเทรนด์เดิมเห็นไหมเทรนด์มันพัง การกลับมาสองพันเจ็ดถามว่าผมไปรู้ไหมว่าเขาจะยิงกันไม่รู้หรอก ผมรู้แค่ว่าเทรนด์มันหลุดแล้วพฤติกรรมทางเทคนิค มันก็ควรที่จะมีโอกาสกลับมา retest หรือกลับมาทดสอบเทรนด์ที่มันเบรกเทรนด์ที่มันหลุดเพราะนั้นมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ สองพันเจ็ด ที่ผมมองว่ามันจะกลับมา แล้วพฤติกรรมของการวิ่งแรงๆเหวี่ยงแรงๆเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติที่เหวี่ยงลงแรงก็จะมีโอกาสเหวี่ยงขึ้นแรง มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พิสดารอะไรนะ มันไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นแบบนี้ มันเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้ว เพียงแต่ว่าในหลายต่อหลายครั้งเนี่ย บางทีท่านไปเห็น pattern หรือโครงสร้างแบบนี้ ท่านไปเห็นจาก time frame เล็กๆ อย่าง time frame ห้านาที สิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วพอมันเกิดขึ้นกับภาพใหญ่ ท่านอาจจะไม่เคยเจอมันมาก่อน คือมันเกิดน้อยอ่ะ ถูกไหมแต่พฤติกรรมแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติครับสำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องปกติเลย นะ เพราะนั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ว่าอ่ะถ้าเกิดผมคิดสิ่งนี้ถูกต้อง ว่า เทรนที่มันทำมาเนี่ยมันพังมันตกมันพังมาแล้วเนี่ย แล้วมันเป็นแค่การกลับมา retest หลังเทรน นะครับ แนวโน้มก็จะเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดมองผิดมองพลาดจริงๆ ราคากลับขึ้นมายืนในเทรนก็ขึ้นกันต่อ แต่ถามว่าผมรักอะไรผมรักผมรักว่าไม่ผ่าน นะผมรักว่าไม่ผ่าน ก็มาฐานเดิม ก็เอาที่เดิมไปก่อนกลมๆเนี่ยสองห้าสามศูนย์กลมๆไปก่อน เอาแค่นี้ ก็มาแบ่งขายกันเอาสิ ใครเล่นสั้นๆ ถูกไหมอันนี้มันเป็นจังหวะของอะไรของ day ถูกไหมโครงสร้างนี้มันเป็นโครงสร้าง day ใช่ไหมล่ะ เนี่ยนี้นี้ นี้มันคือโครงสร้างของ day เพราะนั้นใครเล่น day ก็ลุ้นกลับลงมานี้ แต่ถ้าเกิดใครเล่นแค่สี่ชั่วโมงอ่าไม่ได้เล่น day ถ้าอาจจะมาแบ่งขายทยอยขายเอาสวิงนี้ก็ได้ สวิงตรงนี้ก็ได้ ถูกไหมมาทยอยขายตรงนี้ก็ได้ เออก็ทยอยขายกันไปก็เป็นจังหวะเป็นขาของมันเป็นสี่ชั่วโมงก็จะเป็นขาประมาณนี้ เพราะนั้นเดี๋ยวพอสี่ชั่วโมงมันลงมาตรงนี้มันยกกลับขึ้นไปแล้วก็แทงกลับลงมาก็มา follow เพิ่ม มาอัดเพิ่มแล้วไปเอาเป้านี้ก็ได้ครับเป็นอีกจังหวะหนึ่งที่เติมของก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันจะบ้าบอลงเลยกระชากลงเลยก็ต้องบอกว่าอาจจะได้ของได้ไม่เต็มไม้เต็มมือ ก็ต้องใช้ชั่วโมงสิบห้านาทีไล่ ผมก็ทำแบบนั้นครับ ผมก็ต้องทำแบบนั้นเพราะมันไม่มีจังหวะให้เล่นถูกป่ะ จังหวะที่ควรจะเล่นคือจังหวะย่อจังหวะยกจังหวะพักถูกป่ะ เออแต่ถ้าเกิดมันวิ่งอยู่ๆลากขึ้นมาเนี่ยแล้วจะให้เข้ายังไงผมก็เข้าไม่ได้ถูกไหมขึ้นมาแบบนี้ใครเข้าได้ล่ะไม่มี ถูกไหมแต่ถามว่าเข้าได้ตรงนี้ผมได้เล่นกับอะไรผมได้เล่นกับห้าทีสิบห้าทีที่ไปได้เก็บ นอกนั้นไม้ใหญ่แทบไม่มีเลยครับ นะเพราะนั้นเอาเป็นว่าตอนนี้พฤติกรรมโดยรวมมันเป็นจังหวะแบบกระชากจังหวะวิ่งเพราะนั้นถ้ากลับตัวได้ กลับมาลุ้นฝั่งลงนะครับ แนวต้านเอาไว้ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่มันทำเนี่ย สองเจ็ดสามศูนย์เอาละค่ะละเอียดเนาะเวลาผมพูดสองเจ็ดอย่างที่ผมบอกผมมองจากภาพใหญ่ผมมองจาก overview ผมมองจากเดือนผมมองจาก week มันไม่ได้เห็นรายละเอียดตัวเลขนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวพอลงภาพเล็กไปเรื่อยๆผมจะลงรายละเอียดตัวเลขให้เรื่อยๆ นะครับกรอบมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่มองอยู่จุดเปลี่ยนของมันก็คือ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ให้เป็นแนวต้านของระดับสี่ชั่วโมง โทษของ day ไปก่อน นะครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะกลับตัวได้ ตอนนี้ในโครงสร้างของมันนะมันมองไม่ออก นะไอตัวสี่ชั่วโมงเนี่ยมองโครงสร้างไม่ออกเลยมันไม่เหมือนกับตอนที่มันลากวิ่งขึ้นอย่างเงี้ยยังมี step ยังมีจังหวะยังมีรับยังมีย่อยังมีจังหวะแบบ ให้ดูได้เล่น นะแต่ตอนนี้เอาเป็นว่าสี่ชั่วโมงผมยังไม่เห็นทางเดินของมัน นะครับ